นี่ เรื่องนี้มันไปถึงของมันเนี่ย ฉันรอตั้งนานหิวจะแย่แล้วนะ
ใจเย็นสิอ้ามเดี๋ยวก็นะ
ให้เพื่อนๆเราในนี้นานไหมจ๊ะ
แม่คนสวยฉันรอจนล่าจะงอกแล้วหิวจะตายแล้วเนี่ยสวยไม่สวยจะมาสายอีก
นี่กล้าได้ยังไงมาว่าแนนนี่ว่าไม่สวยเชอะแล้วก็อย่าหวังนะว่าจะใช้คำสุภาษิตมาหลอกด่าแนนนี่ได้เพราะแนนนี่ทั้งสวยทั้งรวยน่ารักแล้วก็เก่งแนนนี่รู้ทุกอย่างจากนางอ้ำ
ตอนนี้ใครว่านางฉันแมน100%
พอพอพอคู่นี้พอได้แล้วเรามาช่วยกันดูรถรางกันดีกว่าเดี๋ยวมาเราไม่ทัน
โอ๊ย มาจากฝั่งนู้นนะ
พวกนั้นรอพวกเราอยู่ที่โรงอาหารนะ
นางอ้ำนางอ้ำนางอ้ำ
เร็วๆ บอกให้พอไง แล้วตะกี้ที่แนนนี่พูดว่าสุภาษิตอะไรอ่ะมันไม่ใช่นะแนนนี่
ใช่
อ้าวแล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ฉันจะบอกให้มันเรียกว่าสำนวนอย่าเอาไปใช้เปรียบเทียบเปรียบเปรยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พอจะหันมารอรถรางก็ไม่วายจะทะเลาะกันอีกนะคู่นี้
โอ้แตงไทยที่แตงไทยบอกว่ามันไม่ใช่สุภาษิตอ่ะมันคืออะไรอ่ะแนนนี่เคยได้ยินนะมันมีคำพังเพยด้วยอ่ะ
จะบอกให้นะภาษิตกับคำพังเพยมันก็ไม่เหมือนกันสักอย่างทั้งสองอย่างนั่นแหละมันไม่เหมือนกัน
อือหือถ้าคุณเธอรู้ดีก็บอกมาสิจ้าว่ามันต่างกันยังไง
สุภาษิตเนี่ยนะใช้เป็นข้อสอนใจ สุเนี่ยมาจากคำว่าดีส่วนภาษิตเนี่ยมาจากคำพูด <laughs> และคำพังเพยเนี่ยนะก็ไปใช้กับสถานการณ์ทั่วๆไปอย่างเช่นประชดประเชยแดกดัน ได้ยินไหมเคยได้ยินไหมว่ายืนกระต่ายขาเดียวแปลว่าไม่ฟังคนอื่นเลยไม่ฟังเหตุผลคนอื่นเลยฟังแต่ตัวเองอะ
อ้ำก็เก่งเหมือนกันเนาะยกคำสุภาษิตสำนวนได้เหมาะกับตัวเองดีอ่ะ
เหมาะยังไงยะ
ก็ยืนกระต่ายขาเดียวไงก็เหมือนกับอ้ำ ที่ยืนกระต่ายขาเดียวว่าตัวเองอ่ะแมน100%ทั้งที่ดูอ่ะก็รู้ละว่าแอบแมนชัวร์
หนังนี่
โอ้ยพอได้แล้วคู่นี้เนี่ย จะเถียงกันอีกนานไหมเดี๋ยวฉันจะปล่อยให้เธอเถียงกันอยู่ตรงนี้เลยนะพอรถมาฉันก็จะขึ้นรถไปเลย
โอ
ปล่อยกัดกั้นอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้ยไปด้วยดิ
รถหน้า อ้าวไปแล้ว